ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เป็นช่วงที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการพัฒนาทุนมนุษย์สู่สังคมที่ยั่งยืนด้วยความสุขกรอบความสุขเกี่ยวกับเรื่องขององค์การ Happy Workplace ครับ เมื่อสักครู่นี้เราได้คุยกันแล้วนะครับว่าเราจะมีการจัดงานโครงการของ Happy Workplace องค์การแห่งความสุขของจังหวัดปทุมธานีในระยะที่ 2 ครับ แล้ว 14 มิถุนายนนี้นะครับเราไปพบกันที่แมนฮัตตันซึ่งถือว่าเป็นการถอดบทเรียนแห่งการเรียนรู้ทุนมนุษย์สร้างได้ และสำคัญยิ่งคือเราจะได้เห็นนะครับว่าองค์การแห่งความสุขของกลุ่มบริษัทกรีนสปอร์ตในวันที่ 27 มิถุนายนเนี่ยนะครับเขาเป็นอย่างไรเขาทำอย่างไรที่ทำให้เกิดความสุขกับการทำงาน 100%เต็ม ถือว่าเป็นองค์ประกอบที่ถือว่าเป็นองค์การคุณภาพ แล้วครั้งนี้สภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานีสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ต้องการจะรังสรรค์ผลงานดีๆเช่นนี้นะครับแบ่งปันความรู้ประสบการณ์เกี่ยวเรื่ององค์ความสุขทุกรูปแบบครับ กล่องความสุข 8 ประการเราหาไม่ได้ยากเย็นนักนะครับและสำคัญยิ่งคือการหาสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราเอาจากเรื่องใกล้ตัวนะครับวันนี้เองเนี่ยผมมีโอกาสพาครอบครัวมาสัมผัสกับบรรยากาศของสวนสาธารณะ ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งบ่มเพาะความรู้ประสบการณ์รวมทั้งเป็นเรื่องของการที่เราจะ relax สันทนาการ society แล้วก็ family ไปในตัวพร้อมๆกันนะครับโดยมีการยึดโยงกับหลักศาสนา ซึ่งพวกเราเป็นคริสเตียนครับเราถือว่าสิ่งที่เราทำในวันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นความงดงามยิ่งสำหรับการใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ 14 มิถุนายนนี้ 27 มิถุนายนนี้นะครับ2555นะครับเราไปเจอที่โรงแรมแมนฮัตตันที่ปทุมธานีครับ 27 ครับเราจัดงานอีกครั้งหนึ่งของสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานีร่วมกับสสส ที่โรงแรมเอเชียแอร์พอร์ตที่เซียร์รังสิตครับแล้วงานนี้ทุกท่านจะได้เห็นนะครับว่าการที่เราจะหาความสุขกับการทำงาน 100%เต็มเนี่ยเราหาไม่ได้ยาก แล้วกรอบความสุข 8 ประการของ Happy Workplace หรือสสส ได้รังสรรค์ไปแล้ว แล้วครั้งนี้เองครับต้องเรียนนะครับว่าเราจะมีสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานีมีสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์สังคม มีสมาคมที่เกี่ยวพันกับเรื่องของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ถือว่าเป็นสมาคมที่เรากำลังรวมตัวของประชาคมอาเซียนครับ ตอนนี้เองเรามีชมรมว่าในเรื่องของที่ปรึกษาประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนด้วยหรือ AEC นะครับ ขณะนี้เองมีการรวมตัวผลักดันกิจกรรมต่างๆหลากหลายครับ แล้วเราจะดำเนินการผลิตกำลังของสมาคม ชมรมที่ปรึกษายังไม่พอครับ เรายังมีสถาบันสร้างเสริม องค์การสู่อัจฉริยะหรือ ABO ซึ่งมีท่านเจนศักดิ์เป็นประธานสถาบันดังกล่าวตรงนี้ ยังมีท่านสมนึกนะครับที่มาช่วยบริหารจัดการด้วย ยังมีว่าที่พันตรีชัยวัฒน์ เราจะผลิตกำลังทำเรื่องของการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากร โดยเฉพาะว่าในเรื่องของการเป็นที่ปรึกษามืออาชีพสู่ AEC ท่านเขาทำกันอย่างไร ครั้งนี้แหละครับจะเป็นการดำเนินการบริหารจัดการรูปแบบครบวงจรทุกด้าน เกี่ยวกับเรื่องของการจัดการที่ปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากร หลักสูตรเรามีประมาณ 400 หลักสูตรครับ ครั้งนี้เนี่ยสภาอุตสาหกรรมปทุมธานีจัดงานใหญ่จริงๆครับแล้ว เรียนว่าหากท่านใดที่เป็นนักบริหารงานบุคคลพัฒนาทุนมนุษย์ แล้วก็นักบริหารจัดการการเปลี่ยนแปลงไม่ไปงานนี้ผมถือว่าพลาดจริงๆครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ติดต่อผ่านรายการสถานีทุนมนุษย์รายการเก่งยกกำลัง3ครับ 087-138-2995 085-647-9490 ครับรับประกันความพึงพอใจครับและงานนี้นะครับท่านจะไปเจอผมกับทีมงานทั้งหมดของสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคมครับเราถือว่าครั้งนี้เราจะเป็นการผนึกกำลังแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แล้วเราจะถอดบทเรียนเรื่องของโอกาสแห่งความสุขครับบรรยากาศดีๆเช่นนี้เนี่ยนะครับเป็นบรรยากาศของสวนสาธารณะหนองจอกครับเชิญพาบุตรหลานมาเที่ยวนะครับแล้วก็ออกกำลังกายตอนช่วงเย็นครับงั้นช่วงนี้ผมขอพักสักครู่และจะพาไปดูบรรยากาศโดยภาพรวมของ สนามที่นี่นะครับว่าเขามีอะไรยังไงกันบ้างและช่วงนี้อย่าลืมนะครับมีการแข่งขันกีฬามากมายมโหฬารเลยครับห้ามเล่นการพนันเด็ดขาดครับช่วงนี้ขอพักสักครู่ครับ